ปฏิบัติการเพื่อเพื่อหาทางเนี่ย แนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ อันนี้ก็เป็นสืบเนื่องจากที่นะครับทางการท่าเรือเองนะครับ ก็ได้มีการหารือและก็พูดคุยนะครับกับทาง ภาคผู้ประกอบการที่รับผลกระทบนะครับจากเรื่องของการจราจรรถติดในเขตแหลมฉบัง แล้วก็การท่าเรือเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้ มอบหมายและก็สั่งการให้ท่าเรือแหลมฉบังนะครับอำนวยความสะดวกดูแลเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ ตลอดจนการวางโครงสร้างพื้นฐานนะครับ รวมถึง เรื่องแนวทางต่างๆ เพื่อจะแก้ไขปัญหารถแก้ไขปัญหารถติดนะครับ เรื่องกับในส่วนท่าเรือแหลมฉบัง ไม่ว่าจากที่ข้อสังเกตนะครับจากทางสมาคมการขนส่งทางบกนะครับที่ได้ร่วมหารือกันเมื่อสามเดือนก่อนนะครับ ตลอดจนทั้งภาคผู้ประกอบการทั้งหลายหน่วยงานหลายราชการที่ได้มาหารือพูดคุยที่การท่าเรือประเทศไทยนะครับ เมื่อ วันเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกวันที่ ยี่สิบสี่ที่เราจัดนี่คือวันชาติเรานะครับ เมื่อปี สองสี่เจ็ดห้า นี่ก็คล้ายกันนะครับ เราเองเนี่ยนะครับก็ได้ให้ทางส่วนกลางนะครับน้องๆทีมอย่างเตอร์รุ่นใหม่นะครับ ทางฝ่ายกลยุทธ์ดูซิว่าทำยังไงที่ส่วนกลางจะทำงานร่วมกันนะครับกับท่าเรือแหลมฉบังเมื่อวันที่ หก เดือน หก นะครับ ปีนี้เองเนี่ยนะครับเราก็ได้ไป ทำเวิร์กช็อปภายในองค์กรก่อนนะครับ เพื่อที่รับข้อสังเกตและท่านมาเมื่อสองเดือนเศษที่แล้วเอ๊ะทำยังไงดีนะครับที่เราจะผลักดันและการแก้ไขปัญหา ไม่ได้มองจากตัว ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังเดียวทำยังไงที่เราจะมองนะครับว่าจะมียุทธศาสตร์มีกระบวนการต่างๆนะครับมาดำเนินการ ซึ่งท่านคณะกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับทั้งท่านอาจารย์รุตในฐานะที่ท่านเป็นประธานชุดนะครับที่เกี่ยวกับองค์ความยุทธกรรม ก็ต้องการเอาเรื่องใหม่ๆนะครับที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เราจะพบว่าในช่วงที่ผ่านมานี้เอง ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี้นะครับเนี่ยอาจจะมีเรื่องปัจจัยภายนอกเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ การแข่งขันการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งก็มีผลทำให้นะครับมีการเร่งรัดการขนส่งสินค้าที่ท่าเรือแหลมฉบังมากยิ่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อันนี้เป็นตัวแปรหนึ่งที่ผลักดันนะครับกับในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาที่เป็นผลกระทบภาพใหญ่ที่ทุกท่านนะครับได้ ให้ข้อสังเกตได้บอกว่าเราต้องไม่แก้ไขปัญหานะไม่แก้ไขปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเกิดผลกระทบ ก็จึงเป็นที่มาของการจัดประชุมนะครับปฏิบัติการเวิร์กช็อปที่ร่วมกับทุกท่าน ซึ่งเราเองก็ได้ไปดูว่าทำอย่างไรที่จะให้มีทางแผนระยะสั้นคือเดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้แปลว่าสั้นคือต้องรอหนึ่งเดือนสองเดือนต้องทำทันทีเลยนะครับเพื่อที่จะแก้บรรเทาการแก้ไขปัญหารถติดนะครับทันทีก่อนและก็มีแผนเรื่องระยะสั้นระยะกลางระยะยาวต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารนะครับให้ความสนใจและความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันกับทุกท่านนะครับทาง เราจะเดี๋ยวจะมีตัวเลขอันหนึ่งที่จะได้แสดงให้เห็นนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมานี้เองนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพบว่าปกติเนี่ยครับโดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย เข้าที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยนะครับประมาณ หกแสน นะครับถึง เจ็ดแสน นะครับโดยเฉลี่ยนะครับในช่วงแต่พบว่าในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่มกราคมมาเนี่ย สิ่งที่มีความแตกต่างก็คือในบางเดือนเนี่ยนะครับมีการขนส่งนะครับที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ปริมาณการขนส่งสถิติที่ขนส่งตู้สินค้าเนี่ยนะครับจาก เจ็ดแสน ตู้เนี่ยนะครับ เจ็ดแสน ที ยู เนี่ยพุ่งเข้าไปถึง เก้าแสนสี่หมื่น ที ยู อันนี้ผมมองดูจากค่าที่เรียกว่าโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นจากเจ็ดแสนเศษนะครับ เจ็ดแสน ไป เก้าแสนห้า โดยประมาณเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าปัญหาของการที่เกิดแกลบสูงสุด นะครับจากที่เรามีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะ manage นะครับที่มันมีเขาเรียกว่าการเข้าของการขนส่งสินค้าที่ไม่เป็นปกติ นะครับเนื่องจากการที่จะเร่งรัดการขนส่งสินค้าก็ดีหรือการนำเข้าสินค้าก็ดีอันเกิดจากเรื่องของค่าภาษีระหว่างประเทศ